สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชม งานประกวดบอนไซนะครับ ศึกชิงดำนะครับ นั้นจะเป็นงาน ตะโกที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศมุมข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับลงไปชมบรรยากาศ ข้างล่างนะครับอันนี้ไม้ยังมาไม่ครบนะครับอันนี้ไม้ยังมาไม่ครบก็ อีกสักพักนะครับก็จะมีโซนไม้โชว์อยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โซนประกวดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูคร่าวๆก่อนนะครับ คือการจัดงานนี้โอ้โห ทุ่มทุนสร้างมากนะครับทั้งฉากหลังทั้งโต๊ะวางทั้ง อะไรนี่สวยมากนะครับมาดูต้นนี้กัน นี่ครับมีโคนฐาน ความเก่าแก่นะครับ กับ กิ่งใหม่กับกิ่งเก่านะครับ นี่ครับเป็น FUSHIME นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับ โอ้โห นี่ สวยมากนะครับ ดูโคนนะครับโคนกับกระถางนะครับ balance กันมากนะครับสวยมาก แล้วก็จะมี การทำกิ่งการวางกิ่งนี้อ่อนช้อยนะครับอ่อนช้อย แต่ละกิ่งน่าจะมีการผ่านลวดมานะครับดูครับ การบิดกิ่งการทำกิ่ง อ่อนช้อยนะครับไหลเป็นน้ำนะครับ ไหลไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ดูครับมาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นนะครับที่ ไปถ่ายที่สวนอาจารย์เชนนะครับต้นนี้อาจารย์เชนทำไว้ต้อนรับนะครับ สวยมากต้นนี้เก่าแก่ นี่ครับโซนนี้จะเป็นโซน ไม้โชว์นะครับไม้โชว์ไม่ได้ อยู่ในไม่ได้ประกวดนะครับเป็นไม้โชว์ สวยมาก นี่ครับดูโคน โอ้โห มาดูต้นนี้นะครับ ดูต้นนี้ <laughs> โอ้ยสวยจริงๆเก่าแก่นะครับดูฐาน พวกนี้ใช้หินปลูกทั้งหมดนะครับ เป็นหินเชนมิกทั้งหมดนะ 100% ไม้เก่าเก็บนะครับ น่าจะเราจะได้เห็นพิพิธภัณฑ์บอนไซนะ ในประเทศไทยนะครับที่สวน FUSHIME นี้ มาดู ต้นนี้ครับ อลังการมากนะเหมือนอยู่ต่างประเทศอะ อารมณ์เหมือนไม้ต่างประเทศเลยครับ ดูครับ ดูความเก่าแก่ นี่ครับดูฐานดูโคน นี่โคนครับ โอ้โห นี่เป็น ผิวไหวนะครับเหมือนอาจารย์เชนบอกนะครับแบบ ทุกกิ่งก็จะไหล เป็นทิศทางเดียวกันครับมองแล้วไม่มีอะไรขัดตานะครับ ดูผิวไหวสวยมาก เก่าแก่จริงๆนี่ครับมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง โอ้โหนี่นะครับ น่าจะหลายปีหลักร้อยปีนะครับดู ต้นใหญ่นะครับใหญ่อลังการที่สุดละ อลังการมากนะครับต้นนี้ โอ้โห ดูฐาน ตรงนี้ นี่ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าต้นนี้ก็ใช้หินปลูกเหมือนกัน โอ้โห สุดๆนะครับต้นนี้ อลังการงามมาก โอ้โห สวย ดูการทำกิ่งนะครับ ต้นนี้เหมือน อาจารย์ อาจารย์เชนสร้างมา25 ปีนะครับต้นนี้ มาดูต้นนี้ครับ เหมือนไม้มาจากนอกโลกอีกต้นหนึ่ง โอ้ที่สุดเลย อลังการมาก ดูต้นครับ ลำต้น แล้วมอสนี่สวยอลังการมากนะครับ สวยเป็นก้อน ตัดกับหิน ตัดกับคาดามะนะครับ สุดๆอลังการ ไม่รู้หามาได้ยังไงนะครับเป็นตะโกใต้ดินนะครับตะโกใต้ดิน สวยมาก นี่ครับมาดูอีกต้นหนึ่ง โอ้โหต้นนี้ ที่สุดอีกต้นหนึ่งนะครับดูข้างใน นี่ครับภาพรวม ดูความเก่าแก่นะครับ เก่าแก่แบบ สุดๆโอ้โห ตะโก แล้วกระถางก็ไม่ใหญ่นะครับกระถางนิดเดียว นะครับ ยอดนะครับจัดงานได้อลังการจริงครับ ดูครับต้นไม้ นี่ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับคล้ายๆกันทรงคล้ายๆกัน มีหู <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ คือเป็นอันนี้เป็นศูนย์รวมตะโกนะครับศูนย์รวมตะโกจริงๆที่แบบ ไม่เจอตามสนามประกวดแน่นอนนะครับ ดูกิ่งนี่คือทำเอานะครับพลิ้วไหวมาก สวยมากต้นนี้ นี่ครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง โอ้โหสุดๆแต่ละต้นนี้ต้องบอกว่าเก่าแก่มากนะครับ ดูโคน โคนมาลำต้น มายอดนะครับ กิ่งหลักๆก็มีแค่สอง มีหลักมีแค่สองนะครับแต่ว่าทำออกมาลงตัวมาก ดูต้นนี้ครับ โอ้ ต้นนี้ก็เป็น ในกระถางนะครับกระถางนี้ บางนิดเดียวนะครับกระถางนี้เป็นเอกลักษณ์มากต้นนี้ ความเก่าแก่นี่ไม่ต้องพูดถึง ต้นนี้ นะครับต้นนี้อยู่หน้าบ้านอาจารย์เชนนะครับผมจำได้ นี่ต้นนี้ก็ เป็นตะโกครับทรงสูงสูงทรงบัณฑิต สวยอีกต้นหนึ่ง นี่นะ นี่ครับต้นนี้อลังการจริงๆยอมรับ สวยนะครับ ใต้ดินนะครับตะโกใต้ดิน โอ้ครับดูต้นนี้ โอ้โห ที่สุดจริงๆยอมรับ ใหญ่มาก เก่าแก่มาก ดูครับ ใหญ่ อลังการจริง โอ้โหมาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้มันคือ ไม้ที่สุดมากเลย ปลูกในหินนะครับปลูกหินฟองน้ำ ดูการทำกิ่ง โอ้โห บรรยากาศนะ โชว์สายตาชาวโลกนะครับ สวยมาก ตะโก นี่ครับมาดูต้นนี้ ชูต้นนี้ก็สุดยอดอีกต้นหนึ่งนะครับ สวยมากๆไซส์ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าทำได้แบบลงตัวมาก นี่ครับต้นนี้ก็ สุดมากนะครับ แค่ดูแค่ไม้อันนี้นะครับ ไม้ดอกอย่างเงี้ยยังสวย <laughs> ที่ไม่ใช่บอนไซ โอ้โห ยอมรับจริงๆนี่ครับสวยมาก โอเคครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้โชว์นะครับโซนไม้โชว์ผมก็ เอามาให้ชมนะครับก็ ใครสนใจก็มาชมได้นะครับ ครับโอเค นี่ครับตะโกนะครับไม้ต่อไปอนาคตอาจจะผลักดันเป็นไม้ประจำชาติของเมืองไทยนะครับ ชูจุดเด่นนะครับต้องติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สุดยอดตะโกเมืองไทยโอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมโซนไม้ประกวดกันนะครับ